สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Tescom Thailand นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องปั่นรุ่นล่าสุดของเราเลยนะครับ รุ่นนี้ก็ชื่อว่า Gokusen TMV 2500 โดยตัวนี้เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยสงสัยกันมานะครับว่าเครื่องปั่นสูญญากาศเครื่องปั่นร้อนปั่นเย็นเนี่ยมันจำเป็นยังไงถึงต้องเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน ราคาของเขาเนี่ยก็สูงพอสมควรนะครับ เพราะว่าระบบสุญญากาศเนี่ยจะกักออกซิเจนไม่ให้เข้าลงมาทำลายสารอาหาร และเกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่าออกซิเดชันนะครับ อย่างเช่นวิตามินซีเอนไซม์สำคัญในสารอาหารเนี่ยเขาจะไวต่อความร้อนมาก ถ้าสังเกตดูนะครับ เวลาเราปั่นจากระบบปกติเนี่ยความร้อนมันจะลงมาทำลายสารอาหารสีกลิ่นรสจะเพี้ยนไป แต่ถ้าปั่นด้วยระบบสุญญากาศเนี่ยสีจะสดรสสัมผัสเนี่ยจะอร่อยเอนไซม์และวิตามินเนี่ยในผักและผลไม้ไม่สูญเสียไป ส่วนทำไมโถร้อนถึงมีความจำเป็นบางท่านก็มองว่าเราก็ต้มแล้วนำมาปั่นก็ได้นี่ คือตัวโถร้อนตัวนี้นะครับเขาออกแบบมาเพื่อการทำอาหารคลีน 100% นั่นก็คือจะลดการใช้น้ำมัน เพราะการใช้น้ำมันเนี่ยมันจะทำให้เกิดไขมันทรานหรือไขมันอิ่มตัวที่ย่อยสลายยากและเป็นไขมันที่ไม่ดี ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับทำซุปทำซอสทำนมธัญพืชทำนมอัลมอนด์ ตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับแรงปั่นสูงที่สุดถึง 14,000 รอบต่อนาที และสามารถลดเสียงรบกวนนะครับได้สูงสุดถึง 70 เดซิเบลนะฮะ ตัวนี้เนี่ยได้รางวัล Red Dot Award ปี 2019 นะฮะ The Winner ด้วยนั่นก็คือชนะในรางวัลนี้ในประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ จะสังเกตได้ว่ารูปลักษณ์ดีไซน์เขาเนี่ยจะสวยงาม โถที่ผมใส่อยู่นี้เนี่ยเป็นโถปั่นร้อนนะครับ เวลาโถปั่นร้อนเนี่ยถ้าเรากดสตาร์ทขึ้นมาเนี่ยตัวเครื่องเขาจะเป็นตัวหนังสือฟอนต์สีส้ม ตัดกับสีดำเนี่ยความสวยงามเนี่ยมันสวยงามมากคุณผู้ชม เอาตัวนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน เป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์ตัวหนึ่งในบ้านของท่านเลยนะครับ เวลาเราเปิดเครื่องออกมาเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนใส่เป็นโถปั่นเย็นเนี่ย ตัว display เขาเนี่ยจะเป็นหน้าจอขึ้นสีน้ำเงินนะครับ ส่วนการทำความสะอาดของเขาเนี่ยก็ไม่ยากนะฮะ เพราะโถก้นของเขาเนี่ยมันเป็นสแตนเลสอลูมิเนียม สามารถทำความสะอาดได้ง่าย และตัวใบมีดของเขาเนี่ยเป็น 6 แฉก เป็นแร่ทังสเตน คือเขาจะมีความคมแล้วก็แข็งแรงสูงมากนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตเมนูให้ชมว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยสามารถทำเมนูอะไรได้บ้างนะครับผม วันนี้เรามาทำอาหารสไตล์ไทยๆนะฮะ กึ่งจีนนิดนึงนะ วันนี้เป็น โจ๊กปลานั่นเองครับ ส่วนประกอบมีดังนี้ ปลา 250 กรัม รากผักชี กระเทียม ข้าว 100 กรัม กระเทียมเจียว ต้นหอม ผักขึ้นช่าย เริ่มต้นเลยนะครับผมใส่อัตราส่วนน้ำเนี่ยก็คือ 1 ลิตรนะฮะ 1 ต่อ 10 ส่วน วัตถุดิบ 1 ส่วน น้ำ 10 ส่วนนะฮะ เติมน้ำกันเข้าไปเลยครับ ทำไม่ยากนะฮะตัวนี้เนี่ยท่านใดที่ดูแลสุขภาพกันเป็นประจำนะฮะไม่มีไขมันทรานไม่มีไขมันอิ่มตัวท่านจะได้ประโยชน์จากวัตถุดิบที่ท่านนำมาปั่น นำมาทำนะฮะอย่างเช่นนี่รากผักชีเอ่ย กระเทียมเอ่ยที่จะมี น้ำมันหอมระเหยแล้วก็จะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อนะฮะ ใส่เข้าไปนะใส่ข้าวเข้าไปนะครับ ข้าวผมก็ใช้เป็นข้าวหอมมะลินะฮะเขาเรียกว่าเป็นพันธุ์ข้าวโรงเรียนเขาบอกข้าวโรงเรียน นะ ต่อมาเป็นปลา ปลาเนี่ยผมขออนุญาตใส่เข้าไปสัก3ชิ้นนะครับผมแล้วก็เหลือไว้อีก2ชิ้นเอาไว้ลวกแล้วก็แต่งหน้าเขานะฮะตอนที่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยนะฮะ เรามาดูพร้อมกันเลยนะครับว่าเขาจะออกมาเป็น โจ๊กปลายังไงนะฮะ ใส่เข้าไปเลย ผม กดมาที่ปุ่ม Functional นะฮะ เลือกไปที่อันที่3นะครับอันที่3เขาก็คือเป็น ไลท์นะฮะเกี่ยวกับข้าวต้มนี่แหละ กด Start เลยครับ นี่เครื่องเขาเริ่มเดินแล้วนะฮะโดยเวลาของที่เราเซตไว้ในโปรแกรมอัตโนมัติเนี่ยเขาจะเซตไว้ที่22นาที เราใส่วัตถุดิบลงไปอย่างนี้แล้วเราก็ไปประกอบกิจวัตรประจำวันของเราหรือไปอาบน้ำรอวัตถุดิบเราสุกก็สามารถมาทานข้าวต้มปลาแสนอร่อยได้แล้วนะครับ อ้าวแล้วโจ๊กปลาของเราก็ได้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยดีกว่าว่าโจ๊กปลาเนี่ยที่ปั่นออกมาจากเครื่องปั่นระบบร้อนเย็นของโกกูเซน TMV 2500 นั้นจะหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยนะครับ นี่เลย ในนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อปลาน้ำแล้วก็กระเทียมรากผักชีข้าวนะครับ ผมว่ามัน ละเอียดเลยแหละเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับผม ต่อมาผมใส่เป็นตกแต่งด้วยปลานะครับ แล้วก็ ใส่เป็นกระเทียม เจียว แล้วก็ ผักโรยหน้านะครับ เสร็จแล้วครับสำหรับโจ๊กปลาจากเครื่อง TMV 2500 ของเรานะฮะ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ารสชาติเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตลองชิมดูนะครับ ลองไปทำดูทานกันที่บ้านนะครับผม เราจะรู้ว่ามัน work มากเลยฮะ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับโจ๊กปลาที่ปั่นจากเครื่องโกกูเซน TMV 2500 ท่านใดเนี่ยที่สนใจเครื่องปั่นคุณภาพสูง ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามในเพจ Tescom Thailand ของเรานะครับ แล้วรอบหน้านั้นผมจะหาคอนเทนต์เกี่ยวกับสูตรอาหารที่เป็นเครื่องปั่นร้อนเย็นตัวไหนเนี่ยมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมเนี่ยก็ติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขอไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ